ปภ.ส่งเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงสนับสนุนการฝึกซ้อมป้องกันเหตุไฟไหม้บนอาคารสูง จังหวัดนนทบุรี การซ้อมแผนป้องกันไฟไหม้บนอาคารสูง จังหวัดนนทบุรี บ่ายวันนี้ ที่อาคารชุดเอสปายรัตนาธิเบศร์อำเภอเมืองนนทบุรี ได้สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์และบุคลากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ท้องถิ่น อาสาสมัครมูลนิธิ นิติบุคคล อาคารชุดแอสปายรัตนาธิเบศร์ สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย รวมทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงและกู้ภัย ร่วมในการซ้อมแผน การซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้ในอาคารชุดเอสปายที่สถานการณ์ขยายวงกว้าง ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ท้องถิ่นอำเภอ แต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี จึงได้สั่งการให้ขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์อากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกหรือโดรน จากสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทย ขึ้นตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ และประสานขอเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิง และกู้ภัยจากปภ.เข้าทำการดับเพลิง จนสถานการณ์เพลิงสงบ นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่า พอใจกับการซ้อมแผนในวันนี้ทำให้ได้เห็นถึงศักยภาพของทีมงานกู้ชีพ กู้ภัย ทีมดับเพลิง และเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ทุกหน่วยงานมีการประสานการทำงานกันอย่างดี ซึ่งการตอบโต้สถานการณ์และการปฏิบัติการช่วยเหลือที่ดีและรวดเร็ว จะช่วยลดความสูญเสียให้น้อยลง โดยในทุกขั้นตอนได้มีการบันทึกสถิติเวลาปฏิบัติงานของทุกหน่วยทำให้ทราบจุดบกพร่องและช่องว่างในการปฏิบัติงานในภาวะฉุกเฉิน และจะมีการถอดบทเรียนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์กับอาคารสูงในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีอาคารสูงตั้งแต่ 20-50 ชั้นขึ้นไปมากกว่า 500 แห่ง และยังสามารถเป็นตัวอย่างในการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูงให้กับจังหวัดอื่นๆอีกด้วยครับ News24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน